อันนี้บางนะ
เนาะ บางละ เนื้อมันจะไว้ว่าบางนะ
บ่ลำกับคนป่วยแล้ว
มันต้องจะนี่ก่อน
โอ้ สองเนอะ โอ้โห งดใหญ่แต๊
โยดละ ของมัก
ให้กินเขาอุ่นล้ำละอยู่นี่ ปกติใครจะมาแล้ว อย่าไปตบโต๊ะนะ เจ็บมือนะ ตบใส่มีดแล้วบาดมือตัวเก่าเนอะ
น้ำซุปตัว บอกอุ่ยบ่เตือนเนาะ บอก
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียน้อย นี่วัน
สุดยอด วันนี้มาสภาพดีเลย ได้หรือยัง ใส่หรือยัง ยัง ใส่แล้วก้า <laughs> ยังอีก มากลับมาแรงมานะครับ หาเมนูกันเนี่ยกันดีกว่านะครับ วันนี้เขาผมได้ออกนอกสถานที่ วันนี้อยู่เรียนห้างไอ้สินนี่ผมล้อมนะครับ ได้ซื้อปลานิลมาตัว เอาก่อนพอละ เราจะเอามาก้อยกันดีกว่านะครับ เอาใส่ใหญ่ๆ นี่ 1 กิโลนะครับ ก้อยปลานิลนะครับ เนี่ยได้นะครับ
โอ้ นั่นขี้มาจากไหนนะ
นั่นเป็นแถมหื้อวะ <laughs> เอาใส่ต้มเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนต้องชำแหละก่อน เอาเนื้อมัน เอาจิ้นมันมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็สบายนะ ไปซื้อปลานี่กาดเพิ่นก็ถอดเกล็ดให้เรียบร้อยนะครับ ถอดเกล็ดให้นะครับ เดี๋ยวก่อน ชำแหละก่อน ส่วนหนังนี่จะบ่เอานะครับ เนื้อนะครับ มันจะเหนียว
ใส่ต้ม
จะต้มนะครับ เครื่องต้มก็เตรียมไว้ละนะครับ จะมีข่า จะไคร้นะครับ หอมแดง ใบมะกรูด พริกขี้หนูนะครับ ตุ๊บๆ ตั้งน้ำรอเลย ได้ก็เราชนะ ไทยเราชนะ
เดี๋ยว นี่ผมเอาไม้แล้ว
ฮะ อุ้ย ตอนนี้รุ่นเราชนะ
บ่มีไอ้นี่ยังเก่า เอ้า คำนำหน้า บ่มีไอ้เก่าตังนี่
ก็ไปรถได้กะ
โหลดมาแล้ว มันเต็ม
ฮะ
คนละครึ่งน่ะมันเต็ม
อันเป็นได้ว่ะ ตายแล้ว
ยายเกียงบอกว่าไปหาปุ้นเนี่ย มันดูปุ้นว่ะ
อ๋อ ธนาคาร
ธนาคารกรุงไทยปุ้นว่ะ
ไปไม่ได้ก็บอก จะไปส่ง นี่นะครับ ส่วนโครงนี่เขาจะต้มนะครับ มันเหมือนกินนะครับเนอะ เดี๋ยว FC บางคนว่า โอ้ ขยาดเนาะ น้ำจืด <laughs> มันเหมือนกินเป็นหยัง มันทายาวนะครับ <laughs> สิไปไหน ไปเอาเข้าล่ะ
ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวเปียกมาเนาะ
ครับ
อ๋อ
คมไปหน่อย
อ๋อ ที่เหมาะขนาดนะครับ เนาะนะครับ ปลามันสดเนาะ เนื้อใสนะครับ นี่น้ำต้ม <coughs> นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ต้มน้ำรอเลย รอปรุง เนี่ย ปลาจากไอ้กอนเดี๋ยวก็ปรุงแล้วนะครับ ไปคนครับ สินเข้าบ้านก่อนครับ เดี๋ยวปิ๊กมา
อ้าว แตกซะแล้ว
<laughs> ดีแตกแล้วเหรอ เราชนะ
หมายเลขบัตรประชาชนนี้นะ
อ๋อ ได้ลงทะเบียนแล้ว
ได้ลงทะเบียนแล้ว
อ๋อ แค่น้อย
ลงทะเบียนเข้าร่วมโครง
แต่โครงการเนี่ย โครงการนี้สู้โครงการนี้บ่ได้นะครับ เมียชนะ <laughs> ชนะตลอด
ชนะตลอด
<laughs> แป๊แต่โดน <laughs> เถียงบ่ได้นะครับ <laughs> อันตราย ครับ คงต้มซดน้ำครับ โอ้โห โอเค ได้อยู่
ปากมันใหญ่
<laughs> วันนี้สภาพดี เนี่ย ได้ข่าวว่าไปทำงานมาวันนี้
แม่น
ไปทำงานบ้านตาเสิร์ชมานะครับ ตาเสิร์ชเป็นแป๋งตู้เข้าใหม่ครับ <laughs> ได้ข่าวว่าไปเซ็นเนี่ยอย่างนะ ขวดเขียวให้ <laughs> จะไปได้ทำงานใช่นี่ เราชนะก็บ่ฮู้จะได้บ่ได้บ่ฮู้
โดนจู้
จึงว่าแล้ว หวังเปิงน้ำโบนหน้าอะไรไปเจือ ต้องได้มาก่อน ก่อนไปกินไอ้
ได้ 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 โอ้ย เข้าเนี่ย
เอาเดือดดอกเก่า อันนี้เวทตัวมาแล้วครับ
แล้ววันนี้ไปไหนอะ ยังไปไหน ไอ้เวท
เอาอย่างมานำเสนอให้มั้ง โอ้ย ของเล่นปนนักไอ้เวทนี่นะ
มันส่งโซลาร์เซลล์มาให้ เดี๋ยวทดลองใจ๊พอคนพอครับ
อ๋อ
เฮ้ย ไก่เนอะ แสบตา
เอ๊ะ
ปาดก็แสบตา
พอดีอุ๋ยเป็นพรีเซนเตอร์เปิ้น
อ๋อ อุ๋ยแหละ โอ้ ปัดโคตรหล่อเลยอุ๋ยพรีเซนเตอร์
เออ
เออ
เอาอย่างนี้
อ๋อ นี่เป็นแผงไอ้เวท อ๋อ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นี่เนาะ
ครับ
ก็บ่ฮู้นะ เฮาก็บ่ฮู้โรงงานเปิ้น
อ๋อ
มีแผง
มีแผงอยู่นี่
เออ ปุ้น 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 แผง แผงแสงไฟมั้ง
เปิ้นหื้อเฮาโฆษณาก่อ
อ๋อ เปิ้นบอกว่า เดี๋ยวเฮาลองเปิดความสว่างให้เปิ้นดู
อ๋อ
ครับ
โอ้ ต้องขอบคุณจะนักนะครับ เน้อ นะครับ ส่งมาหื้อไอ้เวท
600 วัตต์ เดี๋ยวเฮาลองเปิดความสว่างขนาดไหนครับ
โอ้ บ่ใจ้ธรรมดาเลยเนี่ย เปิ้นมีรีโมทคอนโทรลด้วยเนี่ย เข้าท่า มี 358 โอ้ อ๋อ นี่เหรอ
เวลาชั่วโมงกะ
อ๋อ อ๋อ เป็นชั่วโมง เวลาเปิ้น โอ้
30 ชั่วโมงได้
เข้าท่านะครับ
อยู่อ่ะ อุ๋ยปันไป
ยังปันไป
บ่น่าอยู่ ว่า
ครับ นี่หั่นบางๆ เนาะ ซอยบางๆ นะครับ บางๆ นะ
ได้สินจะเข้ามานี่
มา มา มา
บางๆ นะ จะเอาไหนนอน เอาไหนแน่ เอาไหนแน่ เอาไหนแน่
เอาแน่ไหน
เอาแน่ไหน จะบางก็จะหนา
เขาว่าอันนี้ บางๆ นะ อีนี่ โอ้โห เอาหนาก็เอาบาง
ตัดสินใจเองเลย
เออ เนาะ อ่ะ ไอ้เวท ปิดไฟตรงบนนี่ก่อน มาลองผ่อนะครับ FC มันส่งมาให้นะครับ ต้องขอบคุณจะนัก โอ้ โอเคแล้วเนี่ย เก็บไฟได้กี่ชั่วโมงอะ
30 อะ
30 ชั่วโมง
30 ชั่วโมง
วันปลายอะ
เวลาเอาเนี่ย เอามันต้องได้ชาร์จเนาะ
ส่องกว้างๆ เอาส่องก็ไม่
เอาแดด
โอ้ แดดกะ เขามัน
อยู่ไกลๆ
ตากแดดอย่างเดียวเนาะ โอ้ นี่กว้างนะครับ สุดยอดละนะครับ
กว้าง เออ อีกก็ท่า
ตอนนี้ไปใส่กับฟันอุ๋ยแบกไปด้วยเนี่ย
อุ๋ยแบกไปตัว
เออ
เอาอุ๋ยหันสิวอุ๋ยแล้วนี่
โอ้โห กล้องมัวๆ หมดนี่ แจ้งล้ำ
โชว์โลโก้
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า อ่ะ เอาผ่อยี่ห้อเปิ้นหน่อย นี่เขาก็บ่ฮู้นะ เปิ้นจะคือโฆษณา หมูโฆษณา
และนี่ โอ้ ก็บิน
เพ่กะ บินมาเพ่กะ ไอ้
เอ้า บ้า
เออ พออยู่ แลนดี้ครับ
โอ้ พรีเซนเตอร์อุ๋ยนะนี่นะ ที่อยู่นั่นนะ
มันต้องแย่ มันต้องแย่
ยังรอยังอุ๋ย
เออ สุดยอดฮะ อุ๋ย
แลนดี้
600 วัตต์ มันมีขนาดน้อยมันอยู่นะ
ครับ ครับ อ๋อ มีขนาดหลายขนาดเลย
หลายขนาด มีหลายขนาด
โอ้ ต้องขอบคุณจะนักนะครับ เนอะครับ ไว้ใจกับทีมงานเขา
ห้อยอุ๋ย อ่านมาแล้ว
แลนดี้
แน่ ก็ถ่า ก็ถ่า
ไม่ใช่เลดดี้นะ
แลนดี้เนาะ
แลนดี้ เลดดี้เครื่องดื่มเด้อ
อ่ะ สุดยอดเลยนะครับ
แผงนี่กันนี่ อ๋อ
อันนี้เอาชาร์จกี่ชั่วโมงเนี่ย เอาตั้งไว้กี่ชั่วโมง ตั้งแดดไว้
แล้วแต่ มันขับ
เออ เอา อันนี้ไปดีกว่า ตั้งแดดเนี่ย ยันเขาไว้บนหลังคาเลยกะ
ก็แล้วแต่ อ๋อ โซลาร์เซลล์อะ
ก็คือ
ถอด ถอดไปใจ เขาถอดมาใจ
อ๋อ
อาจจะติดประจำก็ได้
อ๋อ อันนี้มันสามารถถอดได้เลย
สายข้าง
แล้วมีสายชาร์จไฟก่อ
ก็อุ้ย ก็ไปชาร์จเนี่ย เอาแสงอาทิตย์
บ่ใจ้ฮู้อยู่ แต่ว่ามันมีสองระบบก่อ ถาม
บ่มีกะ ว่าไปเลย ไฟได้วะ
น่ะ ใจ๊แดดอย่างเดียวแหละ
ใจ๊แดดอย่างเดียว อันนี้บ้านสวนใบสีนี่กะ
เออ เออ โอเค โอเค สุดยอดแล้วครับ ขอบคุณจัดนักนะครับ เนอะ
ตกก็ชาร์จได้วะ
เออ ฝนตกก็ชาร์จได้
อ๋อ ฝนตกก็ชาร์จได้ อ๋อ อันนี้บ่เป็นทางการนะครับ เฮาบ่ฮู้เนาะ ไอ้เวทก็ติดต่อเปิ้นจะได้ฮู้นะครับ
เปิ้นส่งมาให้ใจ๊
อ๋อ เราขอบคุณจัดนักนะครับ
ที่โทนี่ก็มันสว่างดีหน่อย
แม่น น้ำต้มเดือดแล้วนะครับ เทเลย มันต้องกวน ครับ น้ำซุปนะครับ
อันนี้บางนะ
เนาะ
ดูดิ
บางละเนื้อมันจะไว้ว่าบางหนานะ
อันนี้บาง ถ้าบางหนาอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
นี่บางหนา
เออ บางหนา
เออยัน
ฮะ
ถ้าบางละหนาจะได้
บางละหนาเอ้ย
ครับ
เออ หลอกกอเลยอีกเนาะ
บางละหนา
เออนะครับนี่ซอยเสร็จแล้ว
ตึงบางละหนา
เดี๋ยวเขาจะคั่นวันนี้เขาไม่ได้เจโซดานะครับเขาจะคั่น เกลือกับมะนาวนะครับ ปนกับมะนาวครับ
มาอันนี้
ต่ำๆก็ได้ขอมันไก่จากเขาก็ได้
นี่มะนาวไล่เม็ด
แตกแตก
มันนาได้เม็ดก็ได้เม็ดเบ้ย
เอาละ เป็นลิงเป็นฟางแล้ว
แก่นเหมือนเนาะคั่น ครับ
น้ำลายปุ๊
เนาะ
จัดจ้ะ
แต่มดแดงมดส้มเนาะมีเนาะ
แม่น
ใส่ด้วยน้ำมะ
เขียม
เกลือนะเกลือเนี่ย
เขียม
เออเอานะครับเตรียมถุงมือมาพร้อม
เอออันนั้นหมดแล้วไง
ยังมีอยู่นะหมูอยู่ไหน อยู่ในกล่องกันก่อนอ๋อ สุกละเนาะผงนัว นิดหน่อย ปลาสดถึงหวาน
เอาเนาะ
เออเอา ตื่นมา
คอแห้ง
น้ำคอแห้งหมดละ เออ อ่ะปิดแก๊สต้นหอมผักชีโรยไปนะครับ อ่ะปิดแก๊สไอ้ เออเหมาะ
ลงไป
สุดยอด
เค็ม
ของโจ้เพชรเรานี่
ของโจ้
ทำอุยครับ ฮะ
เออกี้เจ้าของร้านถามหาอุยอยู่
<laughs>
ใจนี่ตัวเอง
กินก้นกินก้นเราชนะ
จะถามหายังปัจจัยนี่
สหาเงินใจนี่ ต้นหอมผักชีครับผักไผ่
ได้
แล้วหากมาไหนวะนี่
อยู่ในถุงอ่ะ ผักไผ่นะครับแล้วก็อัน นี่ก็ไปอัน สะระแหน่นะครับ
ซอยรวม
นะครับ สะระแหน่หรือ
เดี๋ยวจบ
อย่างก็อัน อย่างก็สะระแหน่ห้องก็หอมด้วนหอมด้วน
หอมด้วน
เออครับ
ผักไผ่
ต้นหอมผักชีเนาะ
บอกซี่มันก็
มา ครับ ขั้นน้ำออก
ตาแล้วแข็ง
ครบเลยเนาะโดนน้ำน้ำเข้าไป
เดี๋ยวดิเด้งดึงดึง
อื้อหือ
ดัก
จะบีบนะครับ น้ำมันออกนะครับ
ดูดิ แข็งเลยนะ
เนาะ จะกรอบขนาดไหนนี่
ยัง
ก็ยังยึดจับตรงนี้
อุ้ย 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 เปิดแก๊สกำเดียวจะเอาน้ำที่บีบนี่เอาใส่น้ำในต้ม ต้มกัน
ปาด น้ำสุดยอดอะ
แค่นี้ขนาดนะครับ ถ้าเราใส่โซดาแล้วมันจะเสียรสชาติเนาะ
แม่น มันบ่ได้กิน
นะครับ
มันจางไหมฮะ
แม่น เวลาเราปรุงก้อยนี่เราฝังอันนี้จะนะครับเนอะ ใส่เกลือยัง <laughs> เดี๋ยว พอมันเอามาคั่นนี้แล้ว น้ำซุปนี่ก่อน อ่ะ ใส่ในหม้อไปเลย มาต้ม
จับพอดี
เดี๋ยวต้องใส่มะนาวด้วยเนาะ พริกแห้งด้วย ก็แต่คือสุดยอด <laughs> มา ก่อนจะปรุงแล้วนะครับ อันนี้เป็นหอมแดงซอยนะครับ จะไคร้
ตะไคร้ หอมแดง
เพราะว่าจะไคร้มันเดือนหน้านี่มันต้องใส่นัก
ครับ
มันแข็งเนาะ
ครับ มันต้องหน้าฝนครับ
โอ้ เสียดายเนาะ
ตี้ไหนเปิ้นหื้อน้ำ หื้อน้ำดีๆ ก็กรอบอยู่ ตะไคร้ ตี้มันบ่ได้กินน้ำนะ มันถึงจะแข็ง
เนาะ แข็งลงไป พริกนี่เขาใจ๊พริกลาบนะครับเนอะ นะครับ
เกลือหน่อยมั้ง
เออ เดี๋ยวก่อน ใจเย็น <laughs> เกลือนะ ใจเย็น พริกลาบนะครับ เพราะว่ามันจะมีเครื่องเทศ มีบ่าแควนอยู่ในหั้นละนะครับ บางตี้มันก็จะใจ๊พริกป่นนะครับเนาะ
เอาปะ จึงนะ
หน่อย
มันเผ็ดน้ำ ไอ้เวทมันกินได้นะ
<laughs> โอ้ย
ไอ้เวทมันมักเผ็ด ผงนัว
ผงนัว ข้าวคั่ว อุ้ย ไปไหนข้าวคั่ว
โอ้ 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 ถุงหัวนี่ ฉีก
ไอ้เวทครบแก ข้าวคั่วขาดบ่ได้
นี่ไปใส่หลายครับ เพราะป๋าหวานอยู่แล้ว ใส่หม้อแห้งดี
อันนั้นมันหลายนะนี่นะ ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วนี่มันต้องหลายอะ หม้อหอมนะ
หนานั่นบางไม่ใช่
อ่ะ ปากออกไป
เออ เดี๋ยวซอยอันมะนาวให้ไอ้กินนะ
ปากหรือทัพพี
เพราะว่า ปาดเถอะ บ่ล้ำกับคนป่วยแล้ว
สุดๆ ไปเลย เนื้อ <coughs> ที่เขาจะกรอบขนาดนะ
โดดออกแล้ว ของเล่นขายเถอะ
แต่ว่าอุ้ยบอกว่าถ้าจะให้กรอบกว่านี้ต้องไปทอดก่อนว่ะ
<laughs> นั่นก็มีหลอกกอกนะครับ หลักการก็ อันต้องจิ้มมาก่อนเนาะ นี่ก็จางเกลือจางส้มก็ พริกนี่ตัวใดก็ก่อนเนาะ
อ่ะเถอะ
เอ๊ะ
แน่ หอมแดงออกหมด
ไหน
เอาแบบผุยๆ นั่นนะคือ
มันแข็ง
ยังไงเหรอ
มันแข็งไง
นี่มันเด้ง
เด้ง
อ๋อ โดนมะนาวเลยนะครับ
จึ๊บ โอ้โห พริกปะละ
พริกปะละ
เอามะนาว
มะนาว
เกลือ
อ๋อ โอเคครับ อุ้ย แป๊บนาวแก่น อุ้ย นี่ อ่ะ มันจะกีบก่อน
ข้าวคั่วหน่อย
ข้าวคั่วหน่อยครับ ข้าวคั่วเพิ่มนะครับ นะ ไอ้ โอ้ เวท จีพริกใส่ด้วยกะ
เออ มัน
กรอบ มันกรอบเนาะ หักใส่นะครับ
สูตร
อ่ะ บีบใส่เลยนะครับ เพิ่มรสชาติ
น้ำน้อย
อ่ะ ก่อนเพิ่มมะนาวไปหน่อยครับ มะนาวแก่นนี่
โอ้ ก้านแก่นกี้เลย
มะนาวนี่
หวานนะ หน้าแรกนะ น้ำน้อย นะ
หัวปลาติ๊กๆ ก็เป็นมะนาวไร้น้ำ เขาได้นะ
มะนาวไร้น้ำ
แล้วไม่ เออ
ไอ้เนี่ยจิ้มออกก่อนเหรอ เนี่ย
มะนาวไร้น้ำเหรอพี่
บอกสดๆ ร้อนๆ มาจากบ้านตากะซาป่า
วันนั้นซื้อก้อยปลากันกะ จิ้มพอ จิ้มรสชาติ รสชาติ
ช่วงนี้อุ้ยเป็นการเป็นงานกันแล้วนะ
โอ้ แน่นอนกะ
กับปูน นี่เทกันแล้วกิน อุ้ย ใส่เข้า
อ้าว ผักครับ
ครับผม
มันลำกับคนป่วยแล้วครับ งานนี้ มา อุ้ย แก้พื้นที่นะครับ ได้ละ
เปปเปอร์มินต์เอาไว้ไหน เปปเปอร์มินต์
เอา ครับ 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 อ่ะ ก่อน ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
ฮะ เถอะ สุดยอด
<laughs>
เอาใบมิ้นใส่หน่อย
เออ
มัด
ก้อยปลานิลนะครับ
ย่างมันเยอะเนาะ มัดนี่ไง
ต้มกับพร้อม นาวลงไปนะครับ สุดๆ ครับ
ส้มเลยส้มเหงา เงาสามแกนหมดละ เหลือได้ถุง
ตักเลย โอ้ย จริงหม้อไฟเฮามีนั่นน่ะ
ไม่ได้ล้าง
ฮะ
ล้างแล้วก็บ่ได้ใจ๊
เอาหม้อไฟบ่ เฮ้ย ไป มันต้องเจนนี่ก่อน
โอ้ สองเนอะ ต้องหลังซ้าย
ใส่รถด้วยกัน
ตันเขาก็ภาษาเนี่ย
ยัง
นี่
ต้องหลังซ้าย
แม่น
<laughs> จ้างกินแค่อุ้ย
สัดสัดสัด เดี๋ยวน้ำลายสอละ นี่ไส้ครับ
ฝาปิดก่อน เอาถ่านใส่นะครับ มันจะได้อุ่นตลอดนะครับเนาะ นี่นะครับ สุดยอดนะ
นี่ละ ไม้กีบ
มา เติมถ่านเรียบร้อยเนาะ มา อุ้ย เอาคนแรก จิ้มเหรอ อ่ะ ใส่ อนุญาตให้ใส่ยาฆ่าเชื้อให้โบ่งอ่ะ มันจะมาเข้ากัน
จิ้มก่อน
มา
เปิดให้
หลายวันแล้ว น้องบ่าวผมได้กินยาฆ่าเชื้อ <laughs> เป็นห่วงอันละเหมือนกัน
เป็นไมเกรนครับ
ไมเกรนกะ
ครับ
โอ้ เครียด ผืนนี้เบี้ยปวดไหว
ปวดหัวขึ้นก่อนนะ
เรื่องกะเนาะ เชื่อต่อ เอา หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ <sighs> ใส่บักสองสาวอย่างบึกละ
เมนูโปรดอยู่ครับ สุดยอด ปาดคอไว้ ปาดง่อนนี่กว่า เพราะเจ็บง่อน ลำแต่ฝีมือไอ้ก้อนนี่
ถอดหมวกมาเลย ถอดหมวกเหรอ
ขาว
มันใส่หมวกเหมือนดำขึ้นเลย
ดำยัง
ผมอ่ะ
มันแตบติดกันหมดแล้ว แตบติดกันหมดแล้ว
อ่ะ ซดน้ำก่อน
บ่ฮักบ่ฮื้อน่ะเนาะ
โอ้ ต้องลองใส่มันว่ากี่อยู่
โอ้ คนเดียวสอง
ถ้าจะเอาถ้วยเดียวก็เทปอก่อนนี่
ได้
มึงเฮ็ดไปเลยนะ
ชิมบ่ น้ำซุป
ใส่ที่มันฮ้อนเนี่ย เมื่อเย็นๆ นี่
เดี๋ยวก็ยังพอศีลมันนั่นน่ะ เป่าปากหมดแล้ว
แต่ต้องลาซ้ายกันนะป่อ ไอ้เวียดใจดีขนาดไหน ธรรมดาเหมือนกันแล้ว
นี่ ก็ดีไปก็ดี
ฮะ
สุดยอดครับ นัวลึก
นัวลึก
นัวลึกแปลว่าหยัง
ขยายความหน่อย
กูเล่นบ่ได้
นัวลึก
แซ่บอีหลี
อ๋อ ไหน นัวลึก
นัวลึกแปลว่าหยัง
เข้ม
อ๋อ เข้ม อ๋อ
ฮะ
บ่ ผมพูดเล่น
ไอ้ก่อน มา อีกหมู่ก่อน
ใจ้ นัวลึก
เออ
นัวเลิก
เข้ม
เข้ม
อ๋อ
เค็ม ใผใส่น่ะ
บ่ใจ้เค็ม ผมพูดเล่น
เข้ม เข้ม
นัวลึก
เข้มนะ เค็ม
เค็ม
โอเค
เค็ม เค็ม
ใส่เกลือหลายรอบนะ
จะอู้เล่นบ่ได้ มันลำแล้ว เหมาะแล้ว สุดยอดแล้ว
นะคิงอู้อย่างเค็ม
เอ้า อู้เล่น อู้ม่วนเนาะ
อู้เล่นอู้ม่วน อ่ะ ไอ้ก่อน มา
เดี๋ยว เอาละ ลืม ลืม
ลืม ว่านี่เกม มันคือมันกินละ
โอ้โห น้อยใจ มีน้อยใจด้วย
เอา ผักกับ
เล่นได้
อู้เล่น
กินนู่น ตักนี่
ไหน ว่าไปเลยนั่นเป็นลูกโดด มา
ลูกโดด
ตักน้ำซุปไปด้วย
ตักไข่ตักมานะ
ขอใส่เลย
ชอบหางอะ กินหาง
โอ้ย ใส่กับลำนะ ไอ้ยันไม่กินเนาะ
มา เอาเลย เต็มที่
เต็มที่
เออ ตาไผ
อ่ะ
เอาว่าตัวนั้นกะ
เอา ใส่ให้บึ้งอ่ะ ล้ำเหลือไปนะ มันแก้คาวนะครับ นะ กินก้อยนะ
นี่นะ
โอ้โห หมดใหญ่แต๊
โยดละ
ของมัก
ให้กินก็เข้าอุ่นล้ำละอยู่ ปกติหาอยู่มาแล้ว อย่าไปตบโต๊ะนะ เจ็บมือนะ ตบใส่มีดนะ บาดมือตัวเก่าเลย
น้ำซุปตัว
บอกอุ๋ยบ่เตือนเนาะ บอก
เออ ปาด โอ้ กูได้หลาย นายเวทจิ้มนะ นี่
เดี๋ยวข้ามก่อน
หมายคนเลยเนาะหมายคนบ่ครบเนาะ
หมายคน
หมายคน
สุดยอด สุดยอด
อย่างนี้ โอ้
น้ำซุปน้ำต้มเติมเลยๆ นะครับ บรรยากาศ ถ้าว่าอากาศเย็นๆ
นะ อ่ะ
มือหนึ่งกะ
ใช่ อันนี้ก็อันเดียวอันนั้นไง
โอเค โอเค เบาๆ ช่วงนี้
นั่นใส่ผักด้วยแก
ช่วงนี้กินดิบบ่ได้
มันสุกแล้ว
ไอ้เวทบอกว่าเดี๋ยวจะมากำเดียวจะปิ๊กละ วันพูกมีถ่ายแบบอยู่นะครับ
ถ่ายแบบอยู่
ตึงวันนี้ถ่ายแบบขาย
<laughs> ถ่ายแบบขาย
ถ่ายรูปขาย
ถ่ายรูปขาย ยังไงใช้ว่าอะไรกัน ก็นายก็สูงเต้าตั๋วได้อีกอะ <laughs> เดี๋ยวมันเฒ่ามันเอง โหดลง
อุ้ย
ครับ ห้องผมนี่อย่างนั้นเนาะ เออ ได้ต้องหลักซ้ายวะ <laughs> ปลานิลตัวเดียวไม่ต้องหลักซ้ายสองตัว
ยอด ยอด
เนี่ยเนาะ
เอาสับหลายท่อน มันได้
โอ้ เสียดายนะครับ วางแผนกันว่านะครับ วันหนึ่งเขาจะเยียะลู่นะครับ พอดีว่ามันเป็นวันพระเนี่ย หรือมันนี่สักกำ ไว้เลื่อนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหาเมนูอื่นมาทำก่อน
จะเลือดอุ๋ยเนี่ยกับหัว เมาอ่ะ
เออ เอากันนั่งกินไปเลย รอไอ้สินก่อนนะครับ เออ ครับ เป็นอะไรครับ ไอ้สินมาเข้ามาแล้วเนาะ
อ๋อ มันได้เข้ามาแล้วครับสวดมนต์
อ๋อ
ที่สวดมนต์
ที่สวดมนต์ ป๊าด ว่าลำมันลำเตอะ เออ อุ้ย อ่ะ เดี๋ยวก็ไม่ไพ่ขึ้นน้อง เออ จ้อนมา
ปาดเนาะ ตึงเหมาะ ตึง
กินอะไรก็อร่อย
เออ เอา
กินก้อยปลากับเปปเปอร์มินต์
อะหยัง เปปเปอร์มินต์
สะระแหน่
โอ้ย
นี่แต่ภาษาอังกฤษมันด้อยนะครับ
สุดยอดครับ
ครับ
มาบ่ทันบ่ต้องกินนะครับ
วันแล้วคนป่วยเนาะ
ครับ
ว่าเด้อ มับเม็บมับเม็บ
ยัน
ฮะ
เหลือน้อยยังก่อน
ยังเหลืออยู่
มาน้อย
เอาเผ็ดไหม
ตายแล้ว
สาลาแน่
ขอถ้วยขอจาน
ลำเลยเนาะ
มาลำกับคนป่วยแน่ละ
สุดยอดละนะครับ
อันฆ่าเชื้อมีน่ะ
เออ เอาอีกหน่อยอ่ะ เอ้ย ไฟหัวจะได้นี่
ไหนๆ ก็อัน หมดลำลำไหม โอ้ เผ็ด
เนาะ
เผ็ดไปหน่อย แต่ก็ลำ
เออ มันต้องรสชาติเนี่ยจัดๆ หน่อย เผ็ด ส้มนี่นะครับ
กวาดเสียหน่อยอะ
ปืนที่ถูกก้อนก็มาเจ็บหมดเลย
โอ้ย เลียเลย
เลียเลย เลียเลย
แต่ด็อกเตอร์นะ
เออ
โอเค
ครับ
เลียเลย
มาดู
เหลือต้ม
ช่องนี้นะมีเรื่องสาระและความบันเทิงนะครับ เนอะ นะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ เมินๆ จะได้ลงคลิปกันนะครับ ต้มหมด โอ้โห
ไปซูมไฟไอ้กำพูดอะ ส่องบ่ได้ แสบตา
แจ้งแต่เนาะ
ต้องส่องไกลๆ หน่อย
โอ้ ไฟนะครับ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่านะครับ โอเคนะครับ นี่ขอบคุณทีมงานของกู้คนเนอะ กู้กร เซนอุ๋ย เวทนะครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับ
มันจะเหมาะแต่
คุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ ข้างบางทีก็คลิปหายไปเป็นระยะระยะ ผมว่ากันนะครับเนาะ เพราะมีภารกิจหน้าที่การงาน โอเคครับ ใครชอบบรรยากาศบ้านๆ แบบนี้ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ หรือระฆังนะครับ อาจจะได้ฮู้เวลาเขาปล่อยคลิป โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาปะกันใหม่ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย นี่ก่อน
สุดยอด ขอบคุณครับ